สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ไม่ได้เล่นเกมนี้ซ้ำแต่จะมาแนะนำ เอ ไอ ที่พูดได้ อ่ะ ผมลองทำแล้ว แล้วมันก็ดูแบบ ก็ตลกนะ อ่ะ ดูนะ ผมจะลองพูดคำสักคำหนึ่งโอเคนะ ฟังเลย อย่าลืมติดตามให้กับช่อง เพียว เอ็กซ์ ดี ด้วย
変換開始。
ดูนะ
やるってためが損きょでティ具合。どうでしょう。
นี่มันอะไรเนี่ยเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
ん？期待通りですか？
เออ
え？
กูดกูด
よかったです。
เอ ไอ นี่ น่าจะใช้สำหรับคนที่เป็นคนที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเนี่ย เพราะว่าคนสร้างก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ก็ไว้แค่นี้แหละ บาย